โธ่ กำแพงน้องสอนพี่น้องเอ้ย ป้องกันหยังเด้นี่เนาะ เขตหวงห้าม ห้ามผ่าน กั้น การบุกรุกบ่นี่พี่น้องเอ้ย อ่า มีด่านก่อนเขาเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าด่านกันหยังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โยกแหละ สงสัยด่านกันงัวจักนี่เนาะ <laughs> โอ้เขตหวงห้ามห้ามมาเหยียบว่าซั่นพี่น้องเอ้ย นี่แม่นเขตหวงห้าม บ่ให้มาใกล้ดินทรายหรือว่าดินแห่ ของน้องเพิ่นเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย คักแล้วคักแล้วน้องทรายเพิ่นได้ อ่ากั้นเนาะบอนหมอยแห่ทรายให้บ่ให้เด็กน้อยเล็กๆมาเล่นมาเหยียบพี่น้องบ่ให้มันเจือนว่าง่ายๆซะเนาะ อ่าเอาอีกบ่นานบ่ดนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ อ่าสิได้ใช้ล่ะพี่น้องเนาะ ขึ้นมารอบนี้ก็สิได้เคลียร์ให้มันจบมันสิ้นไปในระหว่าง เอ่อดำเนินการห้องน้ำเนาะหรือว่าเท กันเปื้อนเนาะต่อหน้า ห้องน้ำน้องซ้อนให้เชื่อมต่อกันกับ กันเปื้อนห้องนอนน้องซ้อนเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ เอาก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อทางบุญสารวัน ขอกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน สบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย เดินทางขึ้นมาฮอดในเวลาสามโมงแลงพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไปเยี่ยมไปยามทางน้องทาย และน้องไม้เนาะสร้างเพิ่นกำลังขึ้นแอมแป้นผาพี่น้องไม่ใช่ละเนาะยิงน็อต แน่นหนาอย่างทีเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะขอชมเชยให้กับสร้างเพิ่นที่ได้เฮ็ดถูกหลักการในการแอมผาไม่ใช่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าเฮ็ดยิงน็อตนี่มันก็สิให้มัน หมุนเกลียวให้มันแน่นมันหนาพี่น้องบ่ให้มันมีการหล่อหลวมเนาะ อ่าแล้วก็มาหาทางเฮือนน้องสอนบ้านน้องทรายเนาะอ่ามันดำเนินการเบิ่งในการ อ่าสร้างห้องน้ำให้น้องสอนเรียบร้อยดีหรือบ่หรือว่าจังใดเนาะเดี๋ยวจัง อ่ามา เคลียร์เนาะบุญก็ได้แนะนำสะพานบุญเนาะให้ทาง แม่ตู้พ่อแม่ใจดีเนาะ ป้าลุงประสบผู้สุคนพี่น้องเอ๋ยเนาะบุญก็จะดำเนินการต่อไปเนาะผ่านตอนต่อไปก็คือเท นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ช่างยังบ่เทบุญโทรถามช่างว่าเดี๋ยวถ้าถามบุญอีกเทื่อหนึงก่อนว่าซั่นเนาะเทบอลใดบอลใดแน่หั้นนะเนาะ อ่าพอดีแหละเดี๋ยวบุญก็สิมา ดำเนินการเลยวันนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วก็บุญก็สิโทร หาช่างเนาะช่างที่ว่าจะมาเข้าไฟให้กับน้องสอน ว่าเพิ่นสิ พอมันนัดเพิ่นนัดก็บุญว่าบุญก่อนกลับบ้านน่ะวัน เอ่อ วัน เสาร์กับวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวโทรถามตืม พอไฟก็โดนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขออภัย เลขหมายที่ท่านโทรหาบ่อยู่ในพื้นที่ให้บริการ
อ้าว
กรุณาโทรใหม่ภายหลัง
สงสัยออกนอกพื้นที่แล้วสร้างไฟเฮาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสร้างเพิ่นนี่ เพิ่นส่วนหลายเพิ่นจะไปแถวเขตนอกเนาะแถว เขตบ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ย ติดต่อบ่ได้เนาะ อ่าเดี๋ยวช่วง แลงๆค่ำๆพุ่นละพี่โทรหาทางสร้างเพิ่นเติมเนาะเพิ่นว่านัด โดยๆเพิ่นว่านัดวัน เสาร์เนาะมื้ออื่นโทรถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งรวมมาแลงพี่น้องเอ้ยตอน กลางค่ำคืนเลิกเวียกเลิกงานของเพิ่นเนาะเพิ่นมาเฮือนมาสร้างคือติดต่อได้อยู่ แล้วก็สร้างเนาะที่วุ้นได้ อ่านัดหมาย สร้างที่มาเดินสายไฟ เดินจุดไฟที่เราจะติดตั้งบนใดลงบนใดภายในตัวเฮือนพี่น้องเอ้ยเพิ่นนัด อ่ามื้ออื่นตอนเช้าประมาณ อ่าเช้าสวยๆแหน่จักหน่อยแหละพี่น้องประมาณสิบโมงหรือเก้าโมงหรือสิบโมงสร้างเพิ่นว่าเนาะนัด ติดตั้งไฟ ให้กับ น้องสอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า คือว่ามื้ออื่นนะเพิ่นมาเดินไฟถาก่อนแล้วก็ ส่วนไฟสีเสื่อมเขาเฮือนน้องซ้อนนี่ก็ เพิ่นว่าวันเสาร์และวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ยน้อยโทรหาเพิ่นตืม ตอนแลงเนาะ อ่า โอ้ยเพราะว่าห้องน้ำห้องในแล้วก็เริ่มไฟเข้ามาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อ พัดหลอกพัดลมเครื่องไฟฟ้ามาแล้วบาดนี้มีไฟฟ้าแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวเบิ่งก็สิไล่ เบิ่งงบประมาณเนาะ ในระหว่าง เสร็จสิ้นการสร้างห้องน้ำของน้องซ้อนบ่ใช้งบเบิดไปเท่าใดเนาะ อ่า สิไล่เบิ่งคืนถ้าว่ามันเหลือก็สิได้ซื้อ เป็นพวก อ่ากะละมังเนาะหรือว่า อ่าที่ โต่งน้ำรองน้ำล่ะพี่น้องให้น้องเพิ่นใช้เนาะ อ่า แล้วก็เรื่องไฟน้ำกับไฟเรื่องนี้พี่น้องให้น้องบุญก็สิจัดการให้มันเรียบร้อยไปเนาะ จากนั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจเนาะทาง อ่า แม่ใจดีพ่อใจดีเนาะที่ร่วมสมทบการสร้างห้องน้ำของซ้อนมาในรอบนี้เนาะอ่าก็เสร็จแล้วของน้ำเพิ่นเนาะเดี๋ยวก็ ไปอัปเดตไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะไป เอา คงเขตปักซุ่มซุ่มเย็น ฝนตกเรื่อยๆหลายวันบ่เว้นว่างพี่น้องเอ้ยหนทางก็เที่ยวเปียกเปื้อน หลายตั้งแต่ขี้ตมเนาะ อ่า เป็นเรื่องของธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นฤดูของเพิ่น บ่ตกก็แปลกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอ้า คิดว่าน้องซ้อนซะดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ แท้ก็น้องเพิ่งเนาะ อ่า อ่าพี่เนาะทางน้องสอนห้วย มื้อนี้คือหล่อแท้เนาะโอ้สูสีกันในมื้อนี้เนาะ
โดยสบายดี
ขอบใจขอบใจ
โอ
เจ้า
สบาย้ดี ย่องให้รอน่ะ
หมดซองเลยได้เนาะ
เนาะคักคัก
อ่า
<laughs>
น้องซ้อมมื้อนี้ก็หล่อไม่พิเศษมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะ
เนาะ
เป็นน้ำใส่เสื้อดำตัวนี้ไปจักเนาะ
โดย
อ่า
จักรอวันไหนไล่คือแม่อยู่
นะ
โอ้ไผว่าแบกขี้ลาย
คอยนะ
โอ้แบกบักงามบักหล่อนังแบกเนาะ
เข้าอีกเนาะ
อ่ามีเข้ามีหนวดจิ้มอีก
เห็นบ่เวลาคนว่าโอ้ยไว้หนวดแบ้ไว้หนวดแบ้ฮะ
เออ เป็นจังไดน้องชายอยู่ดีมีแฮง
โดยอยู่ดีมีแห้งโดย
เออ เออรออะไรพี่น้องเนาะ เฮ้ โอ้ใช้คอฟังเสียงแหน่เสียงคือสิแปลกๆแหน่พี่น้องมื้อนี้เนาะ
อืม <laughs> โดย
ฮะ อ่าเป็นหยังคือเสียงแปลกแท้
เจ็บคอสิ
เจ็บคอ
โดย
เอ่อ ตากฝน
โดย
ตากฝนเฮ็ดหยัง เสียหญ้า
เชียร์ยามันต้น
อืมเรียบร้อยแล้วบ่
อย่างอีกสองสามมือนี่
อืม เมื่อวานที่ว่าบุกนักบ่เมื่อวานนี้โทรหาอยู่วานเนาะ อืม
เชียร์ยาอยู่
อืม
แต่เบา เบาบุญเบาอย่างเบาเสียง
อ่า
ก็โทรมา เมื่อก่อน <laughs> มื่อนี้เชียร์ยา
เออ เออโทรโทรมาว่าสิเอารถจักรมามอบบ่
เลยเมื่อ โดย
กูดีใจเบิดจักอะเนาะ
ดีใจหมด
โอ้มาแล้วคือเก่าบ่
ผิดหวังอีกแล้ว
<laughs> โดย
ผิดหวังซ้ำสอง โอ้ยพี่น้องเนาะ
โดย
แต่เด็กกับน้องไปเนาะ
โดย
อ่า พอได้แต่เป็นหนูทดลองเนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
<laughs> โดย
อ่าเดี๋ยวอ้ายถือลอตเตอรี่ก่อนถือ แปดร้อยล้านก่อนเนาะ
โดย
อ่าก็จะซื้อให้คันงามๆเลยพี่น้องเนาะ
โอ้ยพอแห้งถึงลอตเตอรี่
อ่า
ซื้อแล้ว
เอาได้เรา
โดย
ทำคอยถือนี่คอยซื้อให้เลยนี่
ซื้อนี่ อ่า
โดย
คอยซื้อเรียบร้อยแล้วมื้อนี้
นี่
ลองอยากได้แปดร้อยล้านนี่นะพี่น้อง
โว้ว
ต้องถึกแปดร้อยล้านได้จังซี่ ซื้อให้เลย น้องสอนนี่พี่น้อง
อืมอ๋อยาวปันทางว่าวเลยพี่น้อง ลอตเตอรี่ลาวเนาะ
ลองเบิ่งเจ้า
อ่าแปดร้อยล้านนี่ก็ลาวล้านกว่าบาทพี่น้องป๊าดโธ่
โอ้ ซื้อให้มือหนึ่งเลย
มือหนึ่งเลย
บ่เอากระยาของมือเถื่อนนี่
ฮอนด้าของไทยเลยเนาะ
แม่น
อ่ารุ่น
จัดให้ของไทยเลยมือนี่
รุ่นหกเจ็ดหมื่นพู้นเนาะ
อ่า
โดย
อ๋อโธ่
เจ็ดหมื่นห้าไปถามราคามาไว้แล้ว
อืม สาธุน้องสอนเนาะ คอยภาวนา
<laughs> บ่ได้คิดเลยนะ
บ่ได้คิดบ่บ่ได้ได้เจ้าบ่ได้คิดว่าเราจะถือนะ
บ่บอกว่าถึกง่ายๆดอก
คิดนี่แม่เนาะ
อ่าคิดได้ไหม
มันถือนี่ชื่อให้เลยได้นี่
บ่ได้คิดเลยเฮา
อืม
คันมันถึกวัฒนาเจ้าเลย
อ่า
<laughs>
คำว่าถือนี่ก็วาสนาเจ้าน้ำ
โดย
อ่า
สิชื่อให้เจ้าน้ำได้
โดย
ว่าถือได้
อืม
<laughs>
<laughs> โอ้ยเอาเอาเนาะอดเอาพี่น้องเนาะอดออมเอาอะไรเก็บเล็กเก็บหน่อยไปเนาะ
โดยบ่เป็นหยังดอก
อ่าขายมันต้นปีนี้ เก็บล้านหนึ่งสองล้านเนาะ
โดย
ขายไปอีกพี่นายอีกสิบปีมันสุบได้บ่
โอ้ย จักสิได้เก็บหรือบ่
อืม
<laughs> หมดชื่อข้าวซื้อน้ำ
เออเออเออใช้หาผ้าบาบุญไปเลาะเบิงของน้ำของในจะเบิงหาเนาะ
ได้ของน้ำเรา
โดย
เปิดเปิดสดเราบ่เปิดอันน่ะของน้ำเราเปิดซิ่งเราบ่
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
โดย
เปิดจักเทื่อแล้วมานี่
เทื่อเดียว
ใส่งานแต่ได้มือใดนี่
ฮะ
ใส่งานได้แต่มือใด
แต่มือ ที่สบายเมื่อนั่นแหละ
โอ้ใส่ได้หมดเลย
โดย
โอ้เต็มแล้วประจักษ์เนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยอลงซ้อนพี่น้องเลยเนาะ อ่าถือว่าสร้างเพิ่นยังเทกันทะเลเทกันเปื้อนพี่น้องเลยเนาะ พอบุญเนี่ยก็ได้โทรหาทางสร้างเพิ่นแล้วว่า หาทางมาบุญมาเบิ่งก่อนเนาะแล้วก็จังสิเฮ็ดบอลได้แน่เทบอลได้แน่ อ่าจังสิมาเฮ็ดให้อีกเทื่อนึงพี่น้องเลยเนาะ
นี่เทบอลนี่คัก
เทบอลนี่เนาะ
เออสิเฮ็ดอันนั้นเฮือนครัวเลยเบิ่น
อืม
ตอกไม้เจาะ
เพราะว่าบุญก็สิได้ให้สร้างเพิ่นเทให้เลยแถวนี้ เนาะ
อืม
ให้น้องสอนเอาดินเข้าบ่อนนี่
โดย
ให้มันสูงเสมอตอนน่ะ
โดย
แล้วก็เท แล้วก็บุญก็สิลดลงสร้างเพิ่นเนาะ ก็สิเพิ่มค่าสร้างเพิ่นเติมเนาะ
โดย
อ่า ในราคาจ้างน้ำสี่ล้าน หลังจากเทออกมานี่เขาก็เพิ่มให้เพิ่นเท่าไรเนาะให้จังลงกับสร้างอีกเทื่อนึง
โดย
อ่า แล้วก็ เรื่องไฟน้องเนาะไฟบุญโทรหาสร้างแล้วเมื่อกี้นี่
โดย
อ่าส่วนไฟ ที่เดินเข้า เพื่อนเจ้านี่เพิ่นนัดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
โดย
อ่าแต่ว่าผมโทรหาเมื่อกี้เนี่ยบ่ติด
โดย
อ่าวุนโทรหาได้แต่สร้างผู้ที่จะมาเดินภายใน
โดย
มื้ออื่นประมาณสิบโมงเพิ่นสิมา
โดย
อ่าที่จริงเพิ่นสิมาตั้งแต่มื้อนี้แหละแต่ว่าบ่บุญยังบ่ได้มาฮอดเด้เพิ่นเลย รอท่าสายบุญโทรหาอยู่
โดย
เพิ่นก็เลยมื้อนี้มันค่ำแล้วเอาเป็นมื้ออื่น
โดย
อ่าพวกที่มาเดินไฟนี่ ซื้ออุปกรณ์ยังยังอยู่ที่อุปกรณ์กันเนาะ อืม
ยังอยู่ในเฮือน
อ่ายังอยู่ในเรือนอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ บุญสิเบิ่งงบอีกเนาะถ้าว่างบเหลือจากเฮ็ดห้องน้ำเท่าใดแล้วบุญสิบริหารจัดการซื้อเตียง
โดย
เตียงนอนเอาบ่เตียงนอน
เอา
พอได้มันอยู่สูงๆแน่เนาะ
บ่ซื้อกระยาตำลังก่อน
นะ
ได้ได้เทพื้นนี่พอ
เออ เบิ่งเทพื้นก่อนเนาะ
โดย
ถ้ามันเหลือเท่าใดจังเบิ่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
โต้นี่เด้น้องอาถามเนี่ยโต้โต้ร่องน้ำเด้พวกกระทังกระซ้ามันยังเอาเติมบ่
ทางนั้น
ถังตัวนั้น
ทางทางน้อยนั้น
เอาอีกทางหนึ่งเนาะ
ทางหนึ่งแหละ
ตัวนี้เอา บอลอำนาจเนาะไปทางใหญ่ซะเนาะ
โดย
อ่าบอลอำนาจเนาะไปทางใหญ่ซะ ทางใหญ่
บ่มีทาง
บ่มีเนาะเดี๋ยวบริซื้อตัวนี้มาเติมแต่ตัวนี้เอาไว้รองแถว บอลทนครัวนี่ก็ได้
โดย
อืม เทแถวนี้เบิดเลย
แม่นบ่อนเฮือนครัวนี่อีก
อืม ถ้าเป็นไปได้เนี่ยบุญจะให้ ให้น้องชายนี่กั้นพี่เลย นี่เทมาฮอดพี่ เอาดินเข่าบอลเนี่ยมันเต็มเนี่ย บอลเจะตั้งขึ้นครัวเด้
โดย
เนาะ ให้บอลมันสูงๆเด้ เวลาน้ำมันจังบ่ไหลเข้าเนาะ
โดย
ดินพวกนี่คือสิพออยู่มาเบิดเนี่ย เนาะ
โดย
กั้นมาแต่นี่เลยนี่ นี่ วิดบอลก็กล้วยนี่ มานี่ เต็มไปเลยแถวนี้ ผมสร้างกำลังมาเฮ็ดนะให้ประเทศบาดเดียวเลยเนาะ นี่
นี่ให้เขาเทแบบนี้เลยก็ได้
ใช่
นี่แบบนี้เลยตอนนี้มันเพียงแบบนี้แหละค่ะ
อืมเทแบบนี้ลงมาเนาะ
เออ
น้ำมันจะบ่ไหลมาใส่เรือนครัวอยู่ใช่ปะ
บ่หลายดอก
ฮะ หาว่าอยากให้มันเสมอกับตัวนั้นเลยเด้
บ่ได้เสมอก็ได้ มันมันเพียงกับเท่านี้แหละ คันมีมีหยัง เทื่อก็ขายมันปีหน้า เทื่อได้ก็ใช้สังกะสีต่อนี่
อ่า
เฮ็ดหลังครัวเลยบ่อนนี้เด้
อ่าเฮ็ด ให้มันจำเลยเนาะ
โดย
เหมือนฝนตกใส่
นี่ยังเปียกอยู่
อืม
มันบ่ได้
อืมอืม อืม โอเค โอ้ยคักแล้วบาดนี้เนาะมีห้องน้ำเลย
โดยคักแล้ว
อ่ายังแต่ไฟบาดนี้ได้ไฟมาเลยก็โอเคเนาะ
โดย
อ่าสำคัญคือไฟล่ะพี่น้องห้องน้ำก็สำคัญกันแต่ว่าก็เรียบร้อยแล้ว อ่ายังบ่เรียบร้อยแต่บ่อนเทกันเปื้อนเนาะมื้ออื่นใช้สร้างเสียงคนมาเบิ่ง
โดย โดย
เพราะว่าสร้างเสียงคนไปเบิ่งทางเฮือนน้องน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดเฮือนครัว แบ่งกันไป
โดย
เพิ่นก็เร่งอยากให้ทางเฮือนครัวน้องน้อยเพิ่นก็แล้วไว้คือกัน ให้มันจบๆไปแต่ละเคสพี่น้องอะเนาะ
โดย
อืม ได้หยังกินแลงมื้อนี้
กินกินลาบบ่าวบุญบ่าวจันให้
ทั้งบ่าวบุญทั้งบ่าวจันทร์เนาะ
<laughs>
อ่า ผู้สร้างกำลังเมื่อพี่น้องเอ้ย สร้างกำลังมาแต่เฮือนน้อง ทาน้องไม้
โดย
คือว่าไปมอบรถจักรบ่มื้อน่ะ
มรถจักร
โอ้ ไปเล่นคอนเทนต์ให้บ่เสียงบ่
โดย
อ่าว่ารถข่อยเอามาให้หยังบ่
<laughs> โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่า
ขอวันชื่อๆโดย
อ่า รถข่อยเอามาให้หยังบ่สู้นี่บ่ <laughs> เอ้ยเนาะ สีเดียวกันกับของน้องน้ำเลยเนาะ
โดยคือกันเลย
อ่า อ่า เอา อีก อดสาเอาพี่น้องเนาะ อายุมันยังน้อยคอยสร้างคอยหาไปสิบ่ได้บ่ อ่าแต่นี่หาเฒ่าสิบ่ได้บ่รู้จักเนาะ
โดย
เอ้ย ขี่โตอันนี้ไปก่อน ฝนตกดีเนาะทางนี้เนาะ
ฝนตก
อืม
เช้านี่ก็ตก นี่ก็ตก
อืม อืม
ฝนตกรินตลอดเลยคู่มือเลย
เออ อ่า อืมบ่ได้รั่วบ่ได้หยังเนาะห้องน้ำก็เนาะ
บ่ ครับ
อืม อืม ลายเลยเนาะ พี่น้องเนาะคือว่ามื้อนั้นโทรหาบ่าวบุญพี่น้องอยากได้ยาเนาะ ยา เลิกเหล้าพี่น้องเนาะ
<laughs>
คิดว่าอยากให้หายามาให้พ่อให้พ่อกินยาแล้วก็ ให้เลิกเหล้าพี่น้องเอ้ย คือสิบ่มีดอกน้องยาเลิกเหล้า
โดย <laughs>
ยาเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นเฒ่าแล้วแต่ว่าเราก็เบิ่งเพิ่นนั่นแหละเนาะ พอคนเดียวสิเบิ่งบ่ได้ว่าจั่งใดก็เนาะ
โดย
เบิ่งเอาบ่เป็นหยังอดทนเอาหั้นแหละเนาะเพิ่นกินก็ แต่เราก็เป็นลูกก็เบิ่งเพิ่นเอาเป็นหยังเนาะ
โดย
อืมกินแล้วเมาแล้วก็นอนพี่น้อง
โดย
น้องสาวเพิ่นก็ บางมื้อก็ คือใจน้องเพิ่นน่ะก็บ่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเนาะแต่มันก็เป็นไปแล้ว เบิ่งแยงเอาแหละพ่อตัวเองเนาะ
โดย
อืม สิหายาเลิกเหล้าน่ะบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่ยากินเหล้า เฮ้ยเนาะ คือว่าแห่นี่เหลือเฟือพี่น้องแห่นี่หลาย เนาะ
โดย
แห่นี่ยังหลายอยู่ เทพื้นก็ได้เทแถวนี้ก็ได้เบิด อืม อืมคักๆๆๆ
ครับ
อืม <laughs> โอ้ย ส่งนี่ไผซื้อให้ส่งนี่
ส่งเจ้าซื้อตอนนั้น
ก็ไปสวรรค์นะ
เออ
อืม คักอยู่เนาะ เบิ่งอยากสิตุ้ยขึ้นเนาะน้องสอนเพิ่นเนาะ
ตุ้ยใช่จอยอันนี้ จอย
โอ้อยากขาวๆขึ้นหน่อยหนึ่งนะ
ว้าวข่าว
ขาวอีหลีเบิ่งแต่ก่อนเจ้า ดำอีหลีเดี๋ยวนี้ขาวขึ้นอยู่
ว้าวข่าว มันจะดำตื้มเฮ็ดเวียกเดี๋ยวนี้ว้าวข่าวอีก
ขาวอยู่ขาวขึ้นหลายอยู่ อ่า เอาสำหรับพี่น้องมาคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องอะเนาะแจ้งทางน้องสอนเพิ่มเติมเรื่องไฟ มีแต่มื้ออื่นสร้างเพิ่นมาแล้วก็เบิ่งนำกันเนาะอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
อ่าถ้าเรื่องไฟ เอาเฮือนเจ้าเขาว่ามันบ่ได้ไกลเนาะต่อจากนี้ก็แล้วใกล้
โดย
อ่ากับเพื่อนน้องสอนอันนี้เสาไฟเพิ่นก็ได้ คักๆอืม อืม อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ตัดภาพมาทางหน้าเต็มจอเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าโอ้ถ้าว่าน้องสอนเพิ่นขาวนี่แฮ่งสิหล่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> หล่อ
อ่า อันนี้ยัง
หล่อก็มีแหละคนมักอันย้อนบ่ได้หล่อนี่แหละอยู่ผู้เดียวคือคนบ้า
อืม อืม
บ่ได้เมียคือเขาเล่ๆโลๆอยู่
อืมอยากได้เมียเนาะ
แม่นบ่เขาเว้านะ <laughs> บ่ดอกแบบมีดอกเสร็จสาวที่บ่มีไผมัก <laughs> คือคนบ้าเล่ๆโลๆอยู่ผู้เดียว
อยากได้เมียบ่ อืม อืม
<laughs> เนาะ
ว่าดอกอยู่ผู้เดียวปัจจุบันเนาะ อ่า หาสายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องผมก็จะได้ขออนุญาตเนาะ จบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแจ้งพี่แจ้งน้องแจ้งป้าแจ้งลุงแจ้ง เอฟ ซี มื้ออื่นสร้างก็สิได้มาดำเนินการ ติดตั้งไฟภายในเรือนเนาะ ส่วนไฟนั่นก็รอเบิ่งก่อนสิโทรตามมันอีกพี่น้องเนาะ
โดย โดย
เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนเนาะน้องสอนเนาะ
โดยสบายดีเจ้า
พบกันคลิปหน้าเนี่ยเนาะ โดยโดยสบายดีกันเบิดสุโขสุคนพี่น้องเลยเนาะพบกันคลิปหน้าครับ
โดยสบายดี
อ่า ไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวจบคลิปลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พบกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบุญคุณขอบมุกขอบใจเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะแล้วก็ทาง อ่าสบายใจพี่น้องเลยเนาะ จงมีความสุขความเจริญ เบิดสุขสุขคนเด้อเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปแล้วก็ซอยเรือทางน้องสอนมาตลอดเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลาก่อนแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขสุขคน